สวัสดีครับ พื้นที่ส่วนเกมนะฮะ วันนี้ก็อยู่กันในเกม GetsuFumaDen Undying Moon นะครับ เป็นเกมเก่าเล่าใหม่นะฮะ เคยลงให้สมัย ที่มีเครื่องไอ้ Famicom อ่ะ แล้วคือตอนนั้นอ่ะ ลงในชื่อฟุกุดะดาบสายลมนะครับ ถ้าใครเคยเล่นนี่รู้จักกันดีแน่นอนนะฮะ อันนี้เขาเอามาทำใหม่นะครับ ไปดูกันดีกว่าว่าเป็นยังไงนะฮะ เกมนี้จะเป็นแนวแบบ 2D กึ่ง 3D นะครับ โอเค ผมมีเข้าไปดูนิดๆหน่อยๆนะฮะในระบบเกมเรา new game กันใหม่เลยดีกว่านะครับ โอเค อันนี้เรา 2 เลย อันใหม่ไปเลยนะฮะ คือมันจะเป็นแนวแบบ 2 มิติอ่ะเนี่ยภาพจะประมาณเนี้ย ภาพ 2 มิตินะครับ แต่ผมว่าสีสวยนะ สีสวยมากเลยอ้อแล้วลืมบอกไป อันนี้จะเป็นเกมแนวแบบ roguelite นะครับ ใครชอบสีสันสดใสนะฮะ น่าจะชื่นชอบ แนวซามูไรซามูไรหน่อยๆด้วยนะครับ ญี่ปุ่น ค่อนข้างจะญี่ปุ่นจ๋าเลยนะฮะ โหลด loading loading ยังไงเอ่ย มาถึง แล้ว มาถึงให้สู้เลยเหรอ สู้เลยเหรอ นี่ นี่สอนเล่นอยู่นะครับ สอนเล่นอยู่ นี่เอาขึ้นคลิกขวากัน โอเค มีของกด H เก็บ อ่าฮะ อ๋อนี่เป็นอาวุธชิ้นอื่น เดี๋ยวนะ อ๋อ นี่สับอาวุธได้เป็นล่ม เป็นดาบ โอ้เฮ้ยแต่สีสวย ผมชอบสีแบบนี้มากเลย <laughs> จริงนะฮะ เฮ้ย นี่อะไร กล่อง แต่ตัวเกมผมรู้สึกว่ามันจะเป็นแบบ ค่อนข้างเป็นสไตล์ยากหน่อยนะครับ ตัวเกมจะเล่นยาก คือผ่านยากดีกว่า โอ้ยยิง คือเหมือนรู้สึกว่าถ้าตายก็คือของจะหายหมดเลยแล้วก็ไปเริ่มใหม่นะ คล้ายๆเกมแนวโซนะครับ โอ้โห เลื่อนรถเลยอะ่ะ แล้วไงอ่ะ ไอคัมภีร์นี่มันอะไรวะ ข้างซ้าย มีคัมภีร์ด้วยนะฮะ กด F อ๋อ เป็นกินยา โอเค กระโดด กระโดด จัมป์ S แบบโหนี่ฟันโอ่งฟันโอ่งได้เงิน ยังไงล่ะ นี่จำสองต่อแล้วกด S คืออะไร อ๋อกดลงได้เหรอ กด S แล้วจำคืออะไรวะ เปิดกล่องเฮ้ยมีศัตรูอยู่เต็มเลย นี่ให้เก็บอะไร เก็บของฮะโอ้เป็นอาวุธเหรออาวุธกด E เป็นระเบิดเหรอ ถ้าให้เดาน่าจะเป็นระเบิดนะครับ มาไหนเราลอง E ไป โอ้โหกูโยนไม่ได้แม่นเลย เอ้ย นี่ฟันโอ้โหฟันไม่โดนด้วยฟันเบ้า นี่ ไอ้แรกๆอันนี้ดูไม่ยากเอ้ยโอ้โหโดน กูกันไม่ทันเลย spacebar บวก S แล้วไงอ๋อลงมาข้างล่างกด spacebar บวก S ลงมาข้างล่างโอเคเข้าใจ shift กลิ้งโอเค ยังไงยังไงโจ๊ะ <coughs> ยักษ์นี่ นี่โอ้ฟันได้ฟันยักษ์ได้ แล้วไงอ่ะ แล้วมันไม่เป็นไรเลยอ่ะ เดี๋ยวต้องฟันให้มันแตกหรือเปล่า ยังไงฟันให้มันแตกไป ก็มันก็ไม่แตกนะ ระเบิดไหมเฮ้ยลองระเบิดด้วย นี่เนี่ย ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลย โอ้ยถุย กูก็ฟันอยู่ตั้งนาน อะไรเนี่ย พระโพธิสัตว์ คืออะไรอ่ะจบแล้ว วิญญาณล่องลอยถอดจิต โหแต่ก็ญี่ปุ่นจ๋ามากเลยนะ ใครนี่ถ้าชื่นชอบแนวแบบญี่ปุ่นซามูไรญี่ปุ่นแบบ โบราณสมัยก่อนนี่ถูกใจแน่นอน ดูจากทรงแล้ว มาอ๋อนี่คือที่ไหนอะเราวาร์ปมาอีกที่แล้วนะ ไหนสำรวจหน่อยดิ โอ้โห กระโดด ยังไงต่อเอ่ยเฮ้ยอะไร รูปปั้นพระโพธิสัตว์ คืออะไร อันล็อก ที่เพิ่มพลังเหรอ โอเค อ๋อหรือเป็นจุด save เปล่า เออ อะไรอ่ะนี่เข้าไปข้างในได้ไหมไม่ได้ ดาบ แล้วโอ้นี่ให้ไปตรงนู้นเหรอ เดี๋ยวหยิบดาบก่อนหยิบดาบ ยังไม่มีอาวุธเลยหยิบดาบ โอ้นี่เนี่ย นี่เนี่ย ไงต่อไงต่อ โอ้ย สวยได้ใจนะครับอ๋อนี่ต้องหยิบดาบก่อนแล้วก็เข้าไปได้ โอ้ยมียักษ์ด้วยโอนิ เดมอน ปีศาจ มา นี่มาด่านใหม่แล้วมั้งเนี่ยใช่จริงๆด้วย เฮ้ยตัวอะไรอะ เราต้องดูทรงก่อนมันอันตรายเหลือเกิน อ้าวแล้วก็คือของที่เก็บมาเมื่อกี้ไปหมดแล้วนี่ฟันต่อเนื่อง โอ้ยเรียบร้อยตายม่องเท่งนะครับและนี่คือจุดอะไร จุด warp แน่ๆเลยแบบ warp ไป warp มาต้องมีตำแหน่งอันนี้อีกใน map อีกแน่ๆนะครับถ้าให้เดาเฮ้ย โหยักษ์ ดูท่าจะเก่งด้วย สองตัวเลย เรา จู่โจมมันก่อนฟันไม่โดนด้วยอีโอ้กูโดนทุบกูโดนทุบ โอ้โหทุบที200พระเจ้าช่วยช่วยกล้วยทอดโอ้โดนอีกแล้ว โอ้โหกินยากินยาก่อนเฮ้ยมันมาไม่ได้ว่ะ กินยาก่อนโอ้ยาบวก500เลยพอดีว้ายมันวิ่งมา อย่านะเว้ย ยังไงยังไง นี่เฮ้ยโอ้โหเกือบไปนี่ต่อติดต่อทีละนิดตายตายเฮ้ยดาวกระจายเฮ้ยเก็บดิเฮ้ยโอ้โหเกือบโดนทุบเก็บไม่ได้กดผิด โลกครับโลกอย่าโลกนะครับผมเล่นเกมนี้อย่าโลกนะ กดคิวปาไป ดีปาไปติดพิษด้วยติดพิษด้วยเฮ้ยอันแน่ไม่โดนกูหรอกนี่ไม่โดนกูหรอกเฮ้ยเป็นไงล่ะ step นี้ได้อยู่ ไปต่อไปต่ออะไรวะไปโอเค อ๋อนี่ไงเป็น map ให้ warp ไปไหนอะ อ๋อ warp กลับไปจุดแรกโอเคเข้าใจแล้วครับอันนี้เป็นจุด warp นะฮะทุกคน <coughs> ยังไงอ๋อให้ลงเหมือนเมื่อกี้เห็นใน map อยู่ ใช่ไหมกด M นี่ไงเราต้องเดินกลับไป ลงตรงนู้นนี่ไม่มีทางไปอยู่ ไหนวะจุดตรงนี้ตรงสะพานไม้นี่โอเคกด S และ space bar โอเคถูกต้องไว้ไอตัวนั้นนี่หว่า ปาดาวกระจายตรงนี้จะโดนมันไหมเนี่ย ลงไปปาดาวใจไปเรียบร้อยงงยังงงอยู่ มันหันหลังเข้าไป นี่เฮ้ยโอ้โหโดด เฮ้ยฟันไม่โดนโอ้โหกูแต่โดนเลยเต็มเลย นี่โดดโดดหลบนี่โดดหลบอันแน่แน่เฮ้ยโอ้โหฟันและชาร์จว่ะ เฮ้ยนั่นน่ะหลบนี่เรียบร้อยตายเสียเลือดไปเยอะอยู่นะ บ้าบอที่สุด เฮ้ยเก็บของได้ของอะไรเต็มเลยเฮ้ยได้ธนูมาแล้วท่านผู้ชม เก็บเด็ก ธนูเก็บธนู เลือดเหลือ500บ้าบอแล้ว แต่เหมือนจะมีให้เป็นระบบ status เหมือนกันนะเหมือนเห็นอยู่ไม่แน่ใจว่าใช่หรือเปล่านะครับ ให้อัพเราจะได้เก่งขึ้นเพราะถ้าเราไม่เก่งขึ้นเราก็แย่สิใช่ไหม ไปไหนต่อ ลงมาเลยลงมาเลยอันแน่ๆเฮ้ยอะไรอ่ะเฮ้ยมันปาระเบิดโอ้โหขึ้นทันไหม โอ้โหเกือบไปนะครับผมกินยาก่อนยาเหลือแค่อันเดียวเท่านั้นหมดแล้วกู มันปาระเบิด นี่ ให้มันปาเราต้องฟันต่อเนื่องฟันรัวๆไป เรียบร้อย ก็ไม่ค่อยยากเท่าที่ควรนะฮะ ไหนดูสิฟันโอ่งนี่ว้ายไอ้ยักษ์วัดแจ้ง โอ้โหกูไม่ได้มีความแม่นเลยเฮ้ยมันทุบนี่ เฮ้ยมันชาร์จด้วยนี่เฮ้ยโดดหลบโดดหลบแล้วฟันไม่โดดนี่เรียบร้อยตายมองเทง แล้วไงข้างล่างตันแล้ว คือไม่มีอะไรกูลงมาทำไมเนี่ยกระโดดขึ้นไปไอ้กดชิปกิ้งออกไปอ๋อต้องไปทางนี้ทางนี้ทางนี้ ยังไงทางไหนดี เราจะขึ้นหรือเราจะอู้มีตัวอะไรปลา กูว้ายมีชิงได้ด้วยเฮ้ยนี่ฟันให้มันหมอบฟันให้มันหมอบเรียบร้อยตายมองเทงเรียบร้อยลงมา เฮ้ยโอ้โหเกือบ นี่เฮ้ยโดบ นี่ว้ายเบรก เฮ้ยกูฟันไม่โดนเลยเว้ยกะไม่ถูก เรียบร้อยล่วงโอ้โหเฮ้ยหลบจะตายแล้วจะตายแล้วผม ไอ้ตายแล้วเรียบร้อย ตายแล้วยังไงอะ เริ่มใหม่เลยใช่ไหม โอ้โหตายแล้วผมยังไม่ทันไรเลยครับด่าน2ก็ตายเสียแล้ว โอ้โห เมื่อกี้ผมโลกครับโลก บอกเลย โหลด กลับมาเกิดที่เดิมแน่ๆที่เมืองเรา นั่นไงจริงด้วย ก็เอาประมาณนี้แล้วกันนะครับ เฮ้ยนี่อะไรอ่ะ อ๋อ unlock skill นี่ไง unlock skill ได้ โอเค นี่ unlock skill อ๋อ แต่ละอาวุธ นี่ไง มี unlock ปลดล็อกได้ โอเค เข้าใจแล้ว train อ๋อมีฝึกด้วย โดยรวมก็ถือว่าโอเคนะครับนะ ตัวเกมวางจำหน่ายใน Steam นะครับ ราคา 600 เท่าไหร่วะ 600 662 บาท ถ้าจำไม่ผิดนะครับ ก็ใครชื่นชอบนะฮะ ก็ไปหาซื้อมาเล่นกันได้นะครับ เอาประมาณนี้แล้วกันนะฮะ คลิปหน้าจะเป็นเกมอะไรนะครับ ก็มารอดูกันนะฮะ ยังไงฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยนะครับ วันนี้ไปแล้วนะครับ สวัสดีครับ